สวัสดีครับผมวันนี้เรามาทำงานบูชาสั่งทำกันครับ งานนี้จะเป็น pre-order นะครับผมทางลูกค้าได้สั่งทำสีไว้ครับผมเป็นงานบูชาครับซึ่งโทนสีที่ลูกค้าต้องการครับผมก็จะออกเป็นโทนเขียวแดงครับเรื่องของการตกแต่งต่างๆทางลูกค้าได้ส่ง reference ให้ผมครับว่าอยากจะได้โทนสีประมาณนั้นเลยและการตกแต่งเหมือนกัน จะเป็นแบบไหนต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าการตกแต่งที่ลูกค้าอยากจะได้ครับจะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งการตกแต่งองค์ใหญ่แล้วก็การมาเป็นองค์เล็ก ซึ่งตัวแบบและต้นแบบก็จะผิดเพี้ยนไปตามขนาดครับ แต่เราก็จะแกะสัดส่วนและจุดเด่นต่างๆของแต่ละจุดขององค์ใหญ่ครับผมออกมาให้แบบใกล้เคียงมากที่สุดครับ ถ้าเป็นงานของผมเองผมสามารถทำให้ได้เลยว่าถ้าเป็นงานจากร้านอื่น อาจจะตกแต่งแบบใกล้เคียงให้นะครับเพราะเราต้องหนีจากลิขสิทธิ์งานเดิมของเขาด้วยนะ และอีกอย่างครับผมก็เพื่อเป็นการให้เกียรติเขาด้วยเหมือนกัน ผมว่าบนโลกใบนี้นะไม่มีใครชอบที่ทำงานให้เหมือนเราหรือว่าก๊อปงานเราหรอกครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะยืนยันสิทธิ์และความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่ครับ หลังจากที่ตกแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าเซตกันครับ ส่วนใครสนใจงานสปาหรือว่างานบูชาสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับทางเพจ SRIKHACHANAN KAYATRIMANTRA ครับผมหรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลยครับ ใครที่ชมผ่านเพจอยู่สามารถทักทางข้อความมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางมีแอดที่หน้าโปรไฟล์สามารถเข้ามาบ้านเขียวผมได้เลยนะครับ